สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 กุมภาพันธ์ 2023 นะครับ นี่คลิปต่อจากเมื่อวานนะครับ ไอ้ที่เมื่อวานที่คุณเห็นไข่อยู่นะครับ ตอนนี้มาเป็นอย่างนี้แล้วครับ เห็นไหมครับนั่นนะครับ เริ่มการเปลี่ยนแปลงเริ่มกระดิกกระดิกนะครับว่ายบางตัวก็ว่ายบ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากไข่มาเป็นลูกอ๊อดกระดิกกระดิกนะครับนั่นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ วิถีธรรมชาติของสัตว์เอาการเอาตัวรอดของสัตว์ครับ แม่มันไข่ทิ้งแล้วแม่กบไข่แล้วทิ้งเลยนะครับเนี่ยลูกมันก็ต้องเอาตัวรอดไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยต่อไปเขาจะเริ่มกินไข่ฝ่อแล้วครับ นับจากวันนี้ไปก็เริ่มกินไข่ฝ่อแล้วครับเขาออกจากไข่แล้วปุ๊บเขาจะใช้อาหารในถุงที่แม่เขาให้มาในตรงท้องนะครับจะอุ้มนะครับเขาจะใช้อาหารตรงนั้นหมดแล้วเขาจะเริ่มหากินไข่ฝ่อและหากินเมือกที่อยู่ตกอยู่ตามแถวๆนี้นะครับ แถวในบ่อที่ เป็น บางตัวก็ไข่ฝ่อบางตัวก็กินพวกซากเมือกอะไรของแม่มันที่ติดมากับรังไข่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้วิถีชีวิตจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่กุมภานะครับ กุมภา2023นะครับ นั่นนะครับนั่นนะครับ ออกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า ผ่านประมาณ50 6 30-50% เท่านี้ได้ผลนะครับ ถักว่าเข้ามีนาเมษาพฤษภานี้ แล้วเนี่ยไข่จะได้การฟักไข่การออกไข่การผสมพันธุ์จะได้ดีที่สุดครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับอย่าให้เกินกรกฎานะครับ ของเรานะครับฟาร์มกบเทพอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ อีกประมาณ ไม่เกิน 45 วันนี้ก็ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งท้าคือใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทแล้วมั้งนะครับ ไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือจริงไม่จริงคอยตามผมดูเองนะครับ ว่าจริงไม่จริงผมทำได้ขนาดนี้นะครับ นั่นนะครับ45 วันนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10ครับเหรียญ10ไม่ต้องมาเทียบครับคนละเรื่อง นะครับที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์เกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นยูพาเสริมโตหรือว่าแบ็กซิน ป้องกันโรคปีนี้ จะให้กินวิตามินครับวิตามินผสมอาหารให้ด้วยครับวิตามินซีนะครับเพราะว่ากบมันต้องการ วิตามินตัวนี้มากครับมันจะได้โตเร็วครับนั่นแหละครับถ้าได้ผลยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมมาเสนอให้ดูนะครับนะครับ